ทุเรียนทอดนะคะ นี่ก็เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะ สาวๆชาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่เป็นแม่ค้าขายทุเรียนนะคะ เขาได้ทดลองทำเอาทุเรียนที่แก่ไปลองทอดดู ซึ่งมันทำให้ได้ผลมากเลยนะทำให้ออกมาเป็นทุเรียนที่อร่อยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บได้นานค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือมันสามารถสร้างมูลค่าให้กับเขาเพิ่มเป็นเกือบ 100% จากทุเรียนธรรมดาเลย เห็นไหมว่ามันไม่ต้องทำการวิจัยไม่ต้องทำการทดลองอะไรนะคะ แค่ลองทำดูค่ะ คิดแล้วลองทำดูนะ มันอาจจะเกิดผลดีก็ได้ หรือถ้ามันไม่ดีก็ลืมมันไปซะแค่นั้นเอง หลายๆคนนะคะ ก็ยังยึดติดอยู่กับความกลัวนะ เวลาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็แค่คิดแต่ไม่กล้าลงมือทำเพราะว่ากลัวว่ามันจะออกมาไม่ดี คุณลองทำดูก่อนค่ะ ถ้าสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเนี่ย มันสามารถเป็นนวัตกรรมใหม่ให้กับโลกใบนี้ได้ล่ะ หรือถ้าสิ่งที่คุณคิดขึ้นมา มันสามารถสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของคุณได้ล่ะ คุณอาจจะพลาดโอกาสนี้ไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ อยากจะทำอะไรนะคะ ลองลงมือทำดูเลย ทดลองดูเลยค่ะ ว่ามันอะ work ไม่ work ยังไงนะ ถ้ามันไม่ work ก็แค่ลืมมันไป แต่ถ้ามัน work มันจะทำให้ธุรกิจของคุณอะเติบโตไปได้มากแค่ไหนล่ะ ลองดูนะคะ เหมือนทุเรียนทอดชาวบ้านจังหวัดจันทบุรีในปี 2534 ค่ะ แต่ตอนนี้นะ ส่งออกขายทั่วโลกแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ Lady CEO ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ June Nanapas สวัสดีค่ะ